เฮ้ย อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้แดงๆคืออะไรอ่ะ อันนี้อร่อยมากเลยนะ กับซอสเทริยากิดูดิ นี่คือเหลือแล้ว ฉันจะบอกอะไรให้ฟัง ฉันไม่โกรธซีพีหรอก ซีพีทำอย่างนั้นนะทำได้แล้ว เพราะว่าเธอยังไม่มีสมองเยอะไง คือเธอยังไม่ฉลาด เธอยังเป็นผู้บริหารไม่ได้ เธอก็ด่าคุณทักษิณไม่ได้ไง หลายอย่างที่คุณทักษิณทำแล้วดีแล้ว เช่นบริษัทอีออน เป็นของในหลวง แต่จะพูดได้ไหม พูดไม่ได้ไง บริษัททางการเงิน <coughs> ของในหลวงท่าน ไม่ใช่ของทักษิณนะ แต่คิดไง แก แกก็ฉลาดคิดได้หลายอย่าง เข้าใจปะ ทักษิณคุณทักษิณยังเป็นอะไรที่มีค่า เข้าใจปะ อย่างน้อยดวงกมลดวงจิตดวงหทัยแกใช้ในการหล่อเลี้ยงฉันไง ข้อเสียของแกคือเป็นคนที่ขอเงินเกิน จะต้องเผื่อ เผื่อตลอด และเป็นคนใจดี ทักษิณเป็นคนใจดีอย่างเช่น เห็นคนจนเนี่ยไม่ช่วยนะ ไม่ได้ช่วยทุกคน ถ้าช่วยต้องช่วยเท่ากัน เพราะแกเป็นทหารตำรวจแกก็เคยเหนื่อยใช่ไง ฉันก็เคยเหนื่อยเข้าค่ายไง ก็แค่นั้นอะแต่ฉันมีความอดทน ไม่สนใจ กูจำเป็นต้องบอกข้อดีของกูว่ากูก็ถักไหมพรมได้ จริงๆแล้วมึงไม่จำเป็นต้องแข่งม้าเลยด้วย <laughs> ก็จะปะว่าผู้ดีไม่ใช่เหมือนมึง ด่าอะไรวะ หาที่วาง หาที่วางสอนอให้บุคโลกัน <laughs> ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ เป็นสอนอธนบุรีปะล่ะ เออดีนะ สอนอธนบุรี สอนอสมเด็จพระเจ้าตากสิน เออ ชื่อเพราะดีนะ แล้วก็เลือกหน่วยงานใหม่เข้ามาทำ อืม สอบคนในพื้นที่เข้ามา ดีกว่า แล้วก็ ชุดเก่าออกหมดเลย อืม ชุดทั้งชุดทั้งคนเลยมึงเอาออกไปให้หมดเลย กูไม่เอา และละแวกบ้านกูเนี่ย ถ้าใครที่มีตำรวจอะ มียศตำรวจอะ เอาออกหมดเลย ไม่ว่าจะชื่อแถวไหนเลย ที่อยู่ ที่อยู่ซอยแถวเนี้ย มึงอยู่ซอยไหนเนี่ย รัชดา รัชดาภิเษกท่าพระซอยแปด ไปเดินไป บ้านหลังใหญ่ๆเลยอะ นี่ นี่กูจะบอกให้ กูเห็นคนมีตังค์ไปซื้อห้างมาลูกหมาแล้ว อีก อีกคนนึงอะใจกูอีกใจนึง คือ คือมึงเข้าใจว่าอีกคนนึงคิด กูไม่อยากให้มันซื้อ อีตัวนึง อีขวัญชัยมั้ง หรือไม่ก็ในหลวงแบบว่า ไม่อยากให้มันมาซื้อ เพราะกูต้องการให้คนจนซื้อไง แต่กูอะใจกูคิด ช่างแม่งเหอะ ไม่ กูไม่ได้บอกสันดาน ไม่ต้องเสือกยุ่งกับกู เข้าใจปะล่ะ แบบว่า กูคิดมันคือการค้าการขาย จะรวยจะจน แต่ทีนี้มึงทำตัวเยอะไง เมียมึงก็แบบว่าเล่นมือถือ ท้องเดินตอแหลตอแหลแบบว่า น่ารังเกียจ เข้าใจปะล่ะ แม่งด่าแม่งเข้าไป ทีนี้ถ้าข้าราชการตัวไหนทำตัวเหี้ยๆกูเห็นนะ มึงปลดโดยที่ไม่ต้องมีคำสั่งเลย มึงคิดว่ากูเดือดร้อนถ้าไม่มีพวกมึงมาทำงานไอ้ควายโง่